นวยบอกว่านวยจะรอส่งพี่ที่โรงแรมอ่ะ นวยบอกเดี๋ยวนวยรอส่งพี่ที่โรงแรม
เอาแบบไหนอ่ะ ใช่คันนี้น้องชาค่ะพี่ฟ้ายังไม่มาจ้า
อันนี้
เดี๋ยวเราสักแป๊บนึง
ไม่หวานจะเอาอะไรอ่ะหนูเปลี่ยนให้ เอาอะไร
อุ้ยหนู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 ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็น พี่ชาตกใจลูก ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ยอยู่มาเช็ดมือกับฉันทำไมชาโอ้
ไป
มือเปื้อนมาเช็ดกับเสื้อสันเสื้อขาวชา
ชาลอต
ชาลอต
ปรับเลย
ปรับเลยใครก็ได้มาซื้อเสื้อใหม่ให้ฉันด้วยอะ
ชาลอตดื้อมาก ชาลอตเช็ดมือกับเสื้อพี่ขวัญทุกคน
ชาลอตนี่ฉลาดว่ะ
แล้วพี่ค่ะ
มือฉลาดมาก โนเนตซื้อเสื้อเลย แล้วพี่ฟ้ากูอยู่ไหน
ฝั่งนู้นเดี๋ยวก็เดินมา
โอเคไม่เดี๋ยวเขาก็เดินฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้มันไปเบียด
เรารอตรงนี้นะทุกคน
ประมูลกี่บาทแต่ก็ดูก่อนโอ้โหเสื้อยับเลย
ทุกคนดู
เสื้อยับเลยรีดมา
ชาลอตเอา
เสื้อยับเลยชาลอต ฉันละหนึ่งทำเนียนมาก เออ เนียนเนียนอะแก้วน้ำมันเปียกอะเนียนอะทำเนียน
พี่ขวัญแล้วนี่ล่าสุด
เออแล้วขยำเขาเสื้อแรงด้วยนะเช็ด แหมมุกเดิมๆมุกเดิม
หรือว่าเราตัดแบ่งกันดีทุกคน
ๆอ่ะพระเอกต้องมาทีหลังอยู่แล้ว พระเอกต้องมาทีหลังอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอพี่ฟ้าลงแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวน่าจะไปที่เดียวกัน
พระเอกต้องมาทีหลังค่ะ
ใช่ใช่ ลงไหม เฮ้ยก้มแล้วก้มแล้วก้มแล้ว ดูเชือกรองเท้าอยู่
หล่อเลยผูกเสื้อของชาวเสื้อยับดิไม่ยับได้ไงอ่ะ ประมูล เริ่มต้นจาก20 บาท
ใครอ่ะคนละคันคนละคัน อยู่ข้างใน แต่พี่บังไลฟ์
อย่าพิมพ์ตัวเลขเดี๋ยวคิด
เก็บไว้ประมูล